คู่รักงานดี คัมแบ็ควงการบันเทิง หลังหายจากจอแก้วไปนาน เจ็ด ปี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและมีโมเมนต์หวานให้เห็นเรื่อยๆ แม้จะมีลูกสามแล้วก็ตาม ระหว่างฮาน่า ทัศนวลัยจักรพงศ์และฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์บอกเลยค่ะว่าวันนี้มีแต่คนอิจฉา เพราะสวยหล่อทั้งคู่ ลูกๆก็หน้าตาดี ดี เอ็น เอ เป๊ะเวอร์ กันทั้งบ้าน เราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของพวกเขาสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดมีข่าวดีที่ทั้งคู่คัมแบ็ควงการบันเทิงอีกครั้ง เนื่องจากลูกๆก็โตกันหมดแล้ว สาวฮาน่าซึ่งที่หยุดรับงานละครมากว่า เจ็ด ปี ก็เริ่มคิดถึงบรรยากาศกองถ่าย บอกว่าที่ผ่านมาก็อยู่บ้านเฉยๆ นั่งรอลูกกลับบ้าน ลูกไปเรียนก็คิดถึงการทำงาน ตอนนี้ก็กลับมารับงานแล้ว และจ้างได้หมดเลย สามีก็กลับมารับงานมากขึ้น จากปกติสามีไม่ค่อยยอมออกจากบ้าน